มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดดำนำกัน จะแม่นหลายคักหลายแน่ รอบสอง รอบสองพี่น้อง รอบแรกเก็บไปแล้ว อันนี้รอบสองนะคะ รอบสองพี่น้อง หลายคักหลายแน่ เต็มป่า เต็มป่า พี่น้อง เก็บเห็ดนำกัน มา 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 เต็มถังเลยนี่ เต็มถัง เห็ดดำ เห็ดดำ เห็ดคาตาลารี่ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เห็ดซุปปิโลเนาะ ภาษาฟิน เห็ดซุปปิโล พี่น้อง คาตาลีเห็ดเผิ้ง อันนี้ซุปปิโล ซุปปิโลเยอะจริงๆ เต็มป่าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาเบิดเนาะ เบิ่งแหน่ ผัวมาถ่าอยู่นี่ เร็วๆ นะว่าซั่น โอ้ยเนาะ เห็ดมันก็หลายเต็มป่าอยู่นี่ สิเอาเบิดติฮะนี่ เออ พระเจ้า พระเจ้าให้จริงๆ นะเนี่ย ขอกับพระเจ้านี่ มึงเนี่ยพี่น้อง เต็มป่านี่ นี่ สิเอาปานใดนี่ สิเอาเบิดบ่ ผัวเอาถุงมาให้อีกสองกระสอบมาโลด เออ มึงเนี่ยพี่น้อง สิเบิดบ่ล่ะ เขาถ่าอยู่นะ ให้เวลาฉัน 10 นาทีว่าซั่น มา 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 มาเก็บนำกันพี่น้อง สิเอาเบิดบ่ล่ะ คือใบไม้นี่พี่น้องเนาะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเห็ดอันนี้มันหลายตัว เต็มตู้ดิฉันละสองตู้ ตู้แช่แข็งพี่น้อง นี่ไปตัดขาอยู่พุ้น ผัวกะถ่า ผัวกะเล็ง โอ้ยเนาะ มาเด้อ ไม่ห่วงสวยชั่วโมงนี้ มือหยิบหยิบหยิบเลย โกยโกยโกยพี่น้อง หลายคักหลายแน่ มาพ้อดงเห็ดอยู่ ดงเห็ดไหมนี่ พี่น้อง เบิ่งแน่ แฮงเก็บแฮงเจอ โอ้ย โลเบตา ผัวเอ้ย <laughs> พี่น้อง ปล่อยผัวรอ สามีรออยู่ข้างนอก เห็ดหลายหลาย ไปไป มาเก็บนำกันแค่นี้ละ เจอ